เซ็นทรัลกล้องฟิล์มสวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาพร้อมกับ Pentax นะครับ SPOTMATIC SPF นะครับ เปิดไฟนิดนึง นะครับผม ดูเลนส์นะครับ เป็นยังไงบ้าง เงาดีนะครับ ยังคงเป็นเกลียวอยู่นะครับ กระจกสะท้อนภาพนะครับ กระจกรับภาพด้านล่างนะครับ ช่องมองภาพ โอเคนะครับ เป็นเกลียวนะ พวกนี้ SPOTMATIC จะเป็นเกลียว ไม่ได้เป็นเข็มเมาส์นะครับ มาพร้อมกับสายหนังเลยนะ สายเขาดีจริงๆนะ เป็นสายหนังนะครับเนี่ย ยังไม่เปื่อยเลย ทนดีจริงๆนะครับ สาย เป็นไงบ้าง สวยไหม สภาพนี้นะครับ โอเคครับ ดูสภาพนิดนึงนะครับ ตัวนี้ body นี่สวยมาก หนังหนึ่งติดกันดีนะครับ ติดขอบชิดขอบกันไปเลย ตัวเลนส์ ตัวเลขไม่ขาดครบ สวย นะครับ ตัวหนัง ดูดีนะครับ นี่ใช้ผ้าเช็ดเฉยๆนะครับ เห็นตำหนิตรงไหนบ้างครับ โอ้โห หลังนี่อย่างเลี่ยมเลยนะ
I have to find it.
โอเคครับดู ด้านบนบ้าง ตัวเลขเป็นยังไงนะครับ โอ้มีตรงนี้มีด่างๆนิดนึงนะครับ
At home, I take picture, mail to you here, and then I come back later, okay? Because not letting me your computer.
Out. Yeah.
Okay.
Everything go?
Yeah.
No problem. I mail it to you, come back.
ตัวเลข
What time?
สวยเลยนะครับ ชัดเจน
You open 8 and close to what time?
8.
8 to 8?
Yeah.
Okay.
Open 9. Open 9.
Open 9,
Yeah.
close at 8.
กดปุ่มตัวนี้นะครับ
Okay. And you can print for me.
Back, back, back.
โอเคครับ ดูข้างในเลนส์นะครับผม ข้างในเลนส์อย่างสวยเลยนะครับ
Print it off or something, it'll be fine.
รายละเอียดเยอะนะครับ มองได้ชัดเจนนะครับ สวยนะครับผม
I have something on my phone I can email. Can you print for me?
โอเคครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็จบกันไปกันนะครับ กับ SPOTMATIC SPF นะครับ ก็ตัวนี้ดีเลยนะ ค่อนข้างใสเลยนะครับ ช่องมองนะครับผม ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ เซ็นทรัลกล้องฟิล์ม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ